ผู้ใดมี iPhone ต้องฟังทางนี้นะคะ เพราะว่าเพิ่นบอกว่าผู้ใดที่มีมือถือเป็น iPhone นะคะ แล้วมันมีข้อความที่แจ้งเตือนเข้ามา ข้อความที่แจ้งเตือนเข้ามาแล้ว บัดที่นี่เฮาอาจจะไปเผลอกดลิงก์นั่นนะคะเมื่อเฮาไปกดลิงก์นั่นแล้วนะคะ
ครับ
บัดที่นี่มันอาจจะเข้ามาถึงข้อมูลส่วนตัวของเฮา มันอาจจะดึงเอาข้อมูลส่วนบุคคลและก็อ่าอีหยังต่างๆที่มันมีความสำคัญในมือถือนั่นไปนะคะ บัดที่นี่เฮาจะหลีกเลี่ยงนะคะ เรื่องของลิงก์นี้ได้จังใดมื้อนี้นะคะเฮาจะพาคุณผู้ชมไปติดตามใน NBT อีสานเตือนภัยไซเบอร์ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับช่วง NBT อีสานเตือนภัยไซเบอร์อยู่กับผมอาทินัทชัยวงศ์นะครับช่วงนี้คุณผู้ชมที่ใช้โทรศัพท์มือถือ iPhone คนไหนได้รับข้อความการแจ้งเตือนเหมือนในภาพที่ขึ้นนี้บ้างครับ ซึ่งเป็นข้อความการแจ้งเตือนที่ต้องระวังนะครับเพราะหากคุณผู้ชมเผลอกดอนุญาตอาจนำไปสู่การอนุญาตให้มิจฉาชีพเข้าสู่ระบบโทรศัพท์มือถือ iPhone ของคุณผู้ชมได้ครับโดยวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมารู้เท่าทันข้อความการแจ้งเตือนลักษณะนี้ครับซึ่งเป็นข้อมูลดีๆจากเพจตำรวจสอบสวนกลางโดยทางเพจ Facebook ตำรวจสอบสวนกลางนะครับได้มีการออกมาโพสต์เตือนภัยออนไลน์ถึงลักษณะของข้อความการแจ้งเตือนรูปแบบใหม่ที่เป็นอันตรายต่อโทรศัพท์มือถือ iPhone ว่าหากโทรศัพท์มือถือ iPhone ของคุณผู้ชมนะครับจู่ๆมีข้อความแจ้งเตือนที่ขึ้นตามภาพนี้ แสดงมาบนหน้าจอนะครับโดยที่คุณผู้ชมไม่ได้ดำเนินการใดๆกับโทรศัพท์และมีการแจ้งเตือนว่ามีการเข้าสู่ระบบของ Apple ไอ ดี โดยที่คุณผู้ชมนะครับไม่ได้เข้าระบบรวมไปถึงนะครับมีการแสดงตำแหน่งแปลกๆในที่คุณผู้ชมนะครับไม่เคยไปหรืออยู่ต่างประเทศให้คุณผู้ชมนะครับอย่ากดอนุญาตโดยเด็ดขาดครับเพราะมีความเป็นไปได้ว่ามิจฉาชีพกำลังจะพยายามเข้าระบบโทรศัพท์มือถือ iPhone ของคุณผู้ชมอยู่ครับเพื่อนำไปสู่การล้วงเอาข้อมูลที่สำคัญต่างๆภายในโทรศัพท์มือถือไปทั้งนี้นะครับหากคุณผู้ชมนะครับเผลอกดอนุญาตไปแล้วให้รีบเข้าตรวจสอบอุปกรณ์และลบอุปกรณ์แปลกปลอมออกไปในทันทีนะครับโดยไปที่การตั้งค่าและกดไปที่ Apple ไอ ดี จากนั้นครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับจะพบอุปกรณ์ที่ใช้ Apple ไอ ดี ของคุณผู้ชมทั้งหมดครับเมื่อพบอุปกรณ์แปลกปลอมให้กดที่อุปกรณ์นั้นและลบออกจากบัญชีโดยเร็วครับ จากนั้นครับให้คุณผู้ชมนะครับเปิดการยืนยันตัวตนแบบสองชั้นหรือเรียกสั้นๆว่า ทู เอฟ เอ ครับโดยไปที่เมนูการตั้งค่านะครับและกดไปที่ Apple ไอ ดี จากนั้นเลือกลงชื่อเข้าใช้และความปลอดภัยครับถัดมาให้เปิดการยืนยันตัวตนแบบสองชั้นซึ่งมีให้เลือกนะครับหลายรูปแบบเลยครับจากนั้นให้รีบเปลี่ยนรหัสผ่าน Apple ไอ ดี รวมถึงรหัสผ่านที่สำคัญต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นรหัสผ่านอีเมลหรือรหัสผ่านการทำธุรกรรมทางการเงินขอบคุณข้อมูลดีๆจากเพจตำรวจสอบสวนกลางครับ สุดท้ายนี้นะครับหากคุณผู้ชมนะครับหลงกลมิจฉาชีพเกี่ยวกับภัยออนไลน์ ให้คุณผู้ชมนะครับรวบรวมข้อมูลต่างๆ เท่าที่มีอาทิสลิปโอนเงิน เบอร์โทร หรือแชท เข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจใกล้บ้านคุณผู้ชม หรือทางออนไลน์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช และสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับภัยออนไลน์ที่สายด่วน หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ครับ วันนี้ช่วง NBT อีสานเตือนภัยไซเบอร์ ก็หมดเวลาลงแล้ว คุณผู้ชมต้องไม่รีบเชื่อ ไม่รีบโอนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม พบกันใหม่ในครั้งหน้า วันนี้สวัสดีครับ